ขณะที่จังหวัดตรังจัดเจ้าหน้าที่ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดหลังพบเป็นหนึ่งในพื้นที่เสี่ยงเกิดน้ำท่วมและน้ำหลากในช่วงวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
หลังกองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้ติดตามประเมินวิเคราะห์สถานการณ์น้ำพบพื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำในช่วงวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ มีจังหวัดตรังเป็นหนึ่งในพื้นที่เสี่ยงเกิดน้ำท่วมและน้ำหลากนายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังกล่าวว่าได้จัดเจ้าหน้าที่ติดตามสภาพอากาศปริมาณฝนและแนวโน้มสถานการณ์ภัยระหว่างวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างใกล้ชิดโดยเฝ้าระวังระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นอย่างฉับพลันและระดับน้ำล้นตลิ่งบริเวณแม่น้ำตรังและลำน้ำสาขาเฝ้าระวังอ่างเก็บน้ำคลองท่างิ้วซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลางปัจจุบันมีปริมาตรน้ำในอ่างร้อยละแปดสิบสองซึ่งโครงการชลประทานตรังได้บริหารจัดการน้ำในอ่างเก็บน้ำให้สอดคล้องกับสถานการณ์นอกจากนี้จังหวัดตรังยังได้จัดชุดเคลื่อนที่เร็วเครื่องมืออุปกรณ์ประจำพื้นที่เสี่ยงให้พร้อมปฏิบัติการเผชิญเหตุและช่วยเหลือผู้ประสบภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยแล้วยยศพร อัครไกรศรี สวทตรังรายงาน